ป๋อตี้จ้านเกอรักเธอจนสิ้นแสง EP 1 เราถูกห้ามคบกัน ผมหวังอิี้ป๋อครับ ทุกเช้าตื่นมา ผมก็จะเปิดฟังเพลงโปรดของผม คุณคงไม่รู้หรอกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เพราะมากจริงๆ และก็สร้างพลังบวก ยอดขายเนี่ยอันดับที่1ของโลกเลยครับ Made to Love แฟนผมเลยครับ เขาเป็นข้าราชการ เป็นทหารครับ ส่วนผมเองก็ทำงานหลายอย่าง มันหนักมากๆเลย แต่ผมก็รู้ว่าแฟนผมเนี่ยทำงานหนักมากกว่า เราสองคนทำเพื่ออนาคตครับ หนักเอาเบาสู้ เก็บหอม รอมริบ บางครั้งเนี่ยผมก็ต้องไปทำงานที่ที่มันน่ากลัว แล้วก็เปลี่ยวๆ แถมยังถูกพวกผีคุกคามอีก ผีปู ผีปลา ในช่วงกลางวันผมกินก๋วยเตี๋ยวปูไป แล้วก็กินต้มยำปลาไป ตอนนี้วิญญาณพวกมันตามหลอกหลอนผมอยู่ครับ น่ากลัวมาก มันเป็นอะไรที่แบบสยองมากๆเลยครับ แต่แฟนผมอะก็บอกว่าถ้าเจอสัตว์แบบนี้ มันคือพวกสัตว์วิญญาณ ให้ผมดูดเอาวงแหวนมันเลย ผมจะดูดได้ยังไงกัน ปูกับปลา มันจะมีวงแหวนที่ไหนกันเล่า เวลาทำงานนะผมก็คิดถึงแฟนผมตลอดเวลาเลยครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้แบบคิดถึงที่สุดเลยครับ และผมก็นัดกันกับแฟนผมว่าจะไปเจอผู้ใหญ่ที่บ้านเขาเร็วๆนี้ครับ ครอบครัวเขาก็เป็นครอบครัวใหญ่ ผมแบบตื่นเต้นมากๆเลยครับ อุ๊ย ที่รักผมโทรมา อย่าลืมทานข้าวนะ อย่าทำงานหนักด้วย แล้วก็ห้ามหลีสาว ได้ครับ ได้ครับ ผมไม่หลีใครอยู่แล้ว ผมจะไปหลีใครได้ยังไง แฟนผมน่ารักขนาดนี้ ผมน่ะคนดีนะครับ ทั้งดีแล้วก็ทั้งหล่อด้วย ครอบครัวผม ผมสนิทกันกับปู่ที่สุดแล้ว ปู่ผมเป็นคนที่คุยกันได้ทุกเรื่อง คนพิเศษของผมกำลังจะมาที่บ้าน ผมบอกปู่คนแรก ปู่ครับ เสือดำกำลังจะมาแล้วครับปู่ เสือดำ หลานเขยปู่น่ะเหรอ ใช่ครับ เสือดำครับปู่กำลังจะมาแล้ว ลูกจะมาที่บ้าน ตื่นเต้นจังเลย ทำกับข้าวรอเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะถูกปากหรือเปล่า
锦上添花。
มาจากลั่วหยางเนี่ย พวกเราทั้งบ้านตื่นเต้นมากๆเลยครับ เขียนป้ายต้อนรับติดหน้าบ้านเลย ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ เด่นๆดี อีกจะได้เห็นว่าพวกเราอ่ะดีใจขนาดไหน ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์ ตรงนั้น ตรงนั้นเลยครับครับ ได้ครับคุณย่า เรียบร้อยแล้ว หวังอิี้ป๋อ ผมเครียดมากๆเลยครับ หลังจากที่ครอบครัวผมรู้แล้วว่าแฟนผมทำงานอะไร เราสองคนถูกห้ามคบกัน เพราะความแตกต่างเรื่องฐานะ เป็นอะไรที่ผมเสียใจที่สุด ไม่รู้จะทำยังไงดี หาทางออกไม่เจอเลย ยิ่งนึกถึงแฟนผม ผมก็ยิ่งสงสารเขา เขาทำงานหนัก ทำงานหนักมากจริงๆ ทำไมถึงไม่รักดีขนาดนี้ ต้องตี ตีให้ตายเลย เลิกคบกันเลยนะ พ่ออย่าตีผมเลยครับ พ่ออย่าตีผมเลยครับ ผมรักของผม พ่อผมขอร้องอย่าตีผมเลย ยังจะเถียงอีก แบบนี้ต้องเจอด้ามไม้กวาด จะเลิกหรือไม่เลิก ผมไม่เลิกครับพ่อ พ่อผมไม่เลิกครับ พ่อบอกให้เลิกยังไงเล่า เลิก ผมไม่เลิกครับพ่อ ยังไงผมก็ไม่เลิกเด็ดขาด ผมรักของผม ผมไม่เลิกครับพ่อ อารมณ์เสียจริงๆ อะไรกันนักกันหนาเนี่ย อุ๊ย จานเกอ โอ้โห ตี จานเกอขอโทษนะตี ขอโทษนะ เจ็บมากไหม ตีเจ็บมากไหม ไม่ต้องมายุ่งเลย เดี๋ยวได้ตบเลยเนี่ย มีปัญหากับแฟนอ่ะ มันลงกับตีทุกทีเลย ดูเลย แดงซะขนาดนี้ ตี จานเกอขอโทษนะตี ก็ตีหน้าเหมือนแฟนจานเกอเลย หน้าเหมือนไม่พอ ชื่อเหมือนกันอีก จานเกอเผลอไปนิดนึงขอโทษนะตี ถามจริงเถอะ แฟนจานเกอรวยจะตาย เป็นเจ้าของบริษัทไม่ใช่เหรอ ทำไมต้องให้เขาแกล้งจนด้วย ก็บอกพ่อแม่ไปสิ ว่าแฟนรวย เป็นประธานบริษัท พี่จะบอกอยู่แล้วตี แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลา แต่ตีเนี่ยหน้าเหมือนแฟนจานเกอจริงๆนะ ดูสิหน้าเหมือนกันเลย ไม่ต้องมาพูดดีเลย ผมคือแฟนของจานจานครับ ผมมาแค่แกล้งจนเพื่อที่จะลองใจครอบครัวเขา อันที่จริงแล้ว ผมคือประธานบริษัทครับ